สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างเเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ
ครับ
อ่าวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าตามนัดหรอกเนาะปกติจะนัดวันที่ สิบสี่ แต่ว่าเมื่อวานเนื่องด้วยเมื่อวานติดภารกิจนะในการไปเลือกตั้งก็เลยมาจับลูกบอลนำโชคไม่ทันนะคะ แล้วก็วันนี้นัดไว้ห้าโมงเย็นแล้วว่าเราจะไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยสภาพอากาศนะคะไม่เป็นใจนะคะ ตอนนี้ก็มีเสียงฟ้าร้องเข้ามานะคะน้องแป๋วก็เลยขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปนะคะ ลงให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ลูกบอลนำโชคนะคะ อาจารย์เฟดอาจารย์ไข่มุกนะคะอ่าตอนนี้อาจารย์ปากแดงพร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับผม
แต่ว่าอาจารย์ปากแดงปากไม่ค่อยแดงเนาะ
เอา
ปากไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ไป
เดี๋ยวไปเติมไปเติม
ไปทำไปทำไอ้นี่มา ไปทำอะไรนะ
จานดาวเทียม
จานดาวเทียมให้บ้านน้องปีใหม่มาฝั่งนู้นนะก็เลยรีบมาทางนี้ต่อนะคะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเหมือนเดิมค่ะ เราจะสุ่มหยิบว่าเชือกไหนจะได้เป็นจับเป็นเชือกแรกเชือกที่สองเชือกที่สามสักครู่นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอา
อ่ะตอนนี้เราก็เอาลูกบอลนะคะสามหมายเลขนะคะ มาใส่ใน
ครับ
กระมังของเราเรียบร้อยนะคะ
หนึ่ง แล้วก็
จะมีอยู่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสามนะคะ
สอง แล้วก็ สามนะครับ
อ่าจะให้เด็กๆจับว่าเชือกไหนจะได้จับเป็นเชือกแรกเชือกสองเชือกสามนะคะ
คนก่อนนะครับคนก่อน
อ่า
อาพี่อ้วน
อ่ะพี่อ้วนลองจับสิอ่ะพี่อ้วนจับมาสิจะได้หมายเลขที่เท่าไหร่ จะได้จับเป็นหมายเลขที่เท่าไหร่นะคะ
มองดูไหนเลขไหนนี่ก็สูง
อ่ะส่งมาลูก
ตามลง
พี่อ้วนจะได้จับเป็นเชือกที่สองค่ะ
สองครับ
อ่ะเชือกที่สองค่ะไปะต่อไปให้พี่แท่งจับนะคะ ว่าพี่แท่งจะได้จับเป็นเชือกที่เท่าไหร่
อ้วนอย่าขโมยด้วยอ้วน
นะคะ
<laughs> ฝากไว้ก่อน
อ๋อพี่แท่งเข้าห้องน้ำอยู่ <laughs> เสร็จหรือยังอ่ะพี่แท่งจับมาหนึ่งหมายเลขลูกพี่แท่งจะได้จับเป็นเชือกที่
เสร็จแล้ว มาบุญ
ปะปะปะ
นะ บุญออนเดียว
อ่า
เชือกที่หนึ่งนะครับ
เชือกที่หนึ่งค่ะอ่ะสรุปแล้วทองแท่งจับเชือกที่หนึ่งพี่ทองคำจับเชือกที่สองแล้วก็เชือกที่สามจะเป็นน้องไข่มุกนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะเอาลูกบอลทั้งสิบลูกมารวมกันแล้วก็จับตามลำดับเลยนะคะอ่ะตอนนี้ลูกบอลทั้งสิบลูกก็คละกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผมมาแล้วนะครับสองสี่แล้วก็หก
อ่า ใช่ไหม
แปดสิบโอเคครับสิบนะครับ
ใช่ไหม <laughs> สิบลูกนะคะนะคะอ่ะตามลำดับพี่ทองแท่งจะได้จับเป็นเชือกแรกนะคะ
มาเย็นมา
จะบอกว่ารอบนั้นโดนนะรอบนั้นโดนนะคะ
เย็นถอย
แล้วมาลุ้นกันว่ารอบนี้นะคะ อาจารย์ของเราจะให้โชคอีกหรือเปล่านะคะ
โยนมา
รอบที่แล้วให้โชคไปนะคะ
มาเก็บ
อ่ะเก็บมาหนึ่งหมายลูก <laughs> หมายลูกว่าสันเก็บมาหนึ่งลูกนะคะอ่ะพี่แท่งจับได้ลูกบอลหมายเล
ลุก
ขเอ้ยยิ้มทำไมยิ้มอีกแล้ว ยิ้มอีกแล้ว
ยิ้มก็ไม่ได้
หมายเลขห้าค่ะ โอ
ห้านะครับผ้ ม
หมายเลขห้านะคะ หมายเลขห้าค่ะอ่ะเก็บต่อไป จะเป็นพี่อ้วนนะคะ พี่ทองคำจะสุ่มหยิบลูกบอลนะคะ ลูกบอลหมายเลขห้าแล้วก็เอาลงไปคละเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน เพราะว่าทุกอย่างมันมีการเบิ้ลได้เนาะอ่ะพี่อ้วนจะหยิบเป็นเชือกที่สองนะคะ จะได้ลูกบอลหมายเลขอะไรมาลุ้นกันค่ะ
ดู
อุ้ยเร็วมากเร็วมาก
ตามลง
เร็วมากค่ะ พี่อ้วนคิดก่อนหรือยัง เร็วมากค่ะ
คิดแล้ว
พี่อ้วนจับได้ลูกบอลหมายและยิ้มอีกแล้ว <laughs> ทำไมคุณต้องยิ้มตลอดล่ะคะเฮ้ยอย่าเอามือไปใส่ดิบางคนจะคิดว่า
ก็
เนี่ย อันนี้ก็แยกเอาไว้เลย เออ ถ้าถ้าคนไม่รู้อ่ะเขาจะคิดว่าคุณเปลี่ยนนะ
ก็ครับ
อย่าพยายามเอามือเข้าไปใกล้กับกระมังลูกบอลนะคะ โอเคนะ นั่นตกจอย อ่ะได้ลูกบอลหมายเลข
หมายเลขเดิม
สองค่ะ
ก็ชอบหมายเลขสอง
หมายเลขสองนะคะหมายเลขสองโอเค
ครับผม
พี่อ้วนได้หมายเลขสองนะคะ เหมือนเจ๊ใหม่จะลำบากในการเดินมากเลยวันนี้ <laughs> โอเค ต่อไปไปหาตุ้ยนุ้ยกันนะคะ ตุ้ยนุ้ยหรือน้องไข่มุกจะได้จับเป็นเชือกสุดท้ายนะคะ ไปแล้วนะคะสองหมายเลขนะคะ ก็คือหมายเลขห้าแล้วก็หมายเลขสองนะคะ
อ่ะ ตอนนี้เราก็คนให้เข้ากันอยู่นะครับคละกันนะครับ
อ่ะ คละลูกบอลค่ะคละลูกบอลอ่ะตุ้ยนุ้ยจับมาหนึ่งหมายเลขลูก จับมาหนึ่งลูกนะคะ
เก็บสูง
อาจารย์ไข่มุกของเราจะให้หมายเลขอะไรเอ่ย
เก็บ เก็บมา
มันไม่ใช่กล้วย
เก็บ
<laughs> หนูไม่จับหรอกมันไม่ใช่กล้วย
สูง
อืม
เก็บมา
ได้หรือยัง ยังค่ะ
สูง
เออของดีรอนิดนึงนะ
แล้วลูกไหนเก็บ
ของดีรอนิดนึง
เก็บ
ความกระจาดเลยดีไหม <laughs> ไม่เอาลูก
โอ้ยเก็บมา
เอาแค่ลูกเดียวเอาแค่ลูกเดียว
เออเก็บบน สูง
เอาแค่ลูกเดียวนะคะ
บนสูง
อ่ะได้มาแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว <laughs> ทุกคน เห็นแล้ว หนูบอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน <laughs> เอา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 
มันสามารถได้นะครับ
เออทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถจุดจุดจุดได้นะคะ และแล้วน้องไข่มุกนะคะ หรืออาจารย์ไข่มุกของเราได้ลูกบอลนะคะ หมายเลขนี่หนูเห็นแล้วนะ หนูเห็นแล้ว หมายเลขสองซึ่งซ้ำกับอาจารย์ทองคำ
ครับผม
นะคะซึ่งซ้ำกับอาจารย์ทองคำนะคะหมายเลขสองนะคะหมายเลขสอง
สองครับสองนะครับ
เออแล้วเราจะทวนหมายเลขยังไงดี <laughs> โอเค เรามีวิธีทวนอยู่
ห้าสองสอง
นะคะอ่าเดี๋ยวเราขยับมาตรงฝั่งนี้นิดนึงเราจะทวนหมายเลขนะคะ ให้กับ
อ่ะ
ทุกท่านได้รับชมอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับสามหมายเลขที่อาจารย์ของเราได้จับขึ้นมานะคะ หนูบอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเบิ้ลได้นะคะ
ครับผม
และแล้วก็เบิ้ลจริงๆ เอ๊ะแปลกนะแปลกนะ นะโอเคนะคะเรียงจากลำดับที่หนึ่งที่สองที่สามเลยนะคะอ่าลำดับแรกนะเป็นอาจารย์ทองแท่งนะอาจารย์ทองแท่งจับได้หมายเลขห้าค่ะ
อ่า
อ่า ตามด้วย ตามด้วยอาจารย์ทองคำจับได้หมายเลขสองนะคะ และเชือกสุดท้ายอาจารย์ตุ้ยนุ้ยอาจารย์ไข่มุกของเราก็จับได้หมายเลขสองนะคะเนื่องจากว่า หมายเลขสองมีลูกบอลแค่ลูกเดียวนะแล้วก็เลยต้องทำมือเอานะคะทุกคน อ่าห้าสองสองนะห้าสองสองแต่ยังไงก็โปรดใช้จักรยานในการปั่นเหมือนเดิมนะคะอ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคลิปนี้สร้างขึ้นมาทำขึ้นมาด้วยความอะไรนะเพื่อความบันเทิง
ครับผม
อ่าไม่ได้มีเจตนาอะไรทั้งสิ้นนะคะอ่าเหมือนเดิมทุกๆ ครั้งที่เรา เอ่อจับลูกบอลนำโชคเราจะบอกกันทุกคลิปนะคะ ทุกไลฟ์ว่าเอ่อโปรดใช้จักรยานในการปั่นนะคะอืมแค่เขาเรียกว่าอะไร
ครับ
คือทำเพื่อความสนุกสนานนะ เราไม่ได้ไปทำขึ้นมาเพื่อเอ่อให้มันเป็นจริงเป็นจังหรือว่ามันเป็นสำนักอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ นะก็ครบทั้งสามหมายเลขแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีลมมาแล้วค่ะทุกคน
ห้าสองสองนะครับ
ห้าสองสองนะคะห้าสองสอง
ครับ
ไม่รู้ว่าจะโดนใจจะถูกใจจะเอ่อตรงกับเอ่อหมายเลขที่แม่ๆคาดเดาไว้หรือเปล่านะคะ ก็ยังไงก็น้องแป๋วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ
ครับ
อ่า ได้เฮเนาะในวันพรุ่งนี้กับอาจารย์ของเราทั้งสามกันทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ อ่าขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ